สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับนักเรียนครับต่อเนื่องมาจากเมื่อ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประเภทของวัสดุนะครับ ซึ่งประเภทของวัสดุนั้นเราแยกออกมาเป็น 3 จำพวกด้วยกันนะครับ คือ 1นะครับวัสดุจำพวกโลหะนะครับ โลหะก็ได้แก่เหล็กทองแดงอลูมิเนียม สังกะสีนะครับ อีกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับนักเรียนครับที่จัดอยู่ในตระกูลของโลหะนะครับ อย่างที่ 2 เลยคือวัสดุที่จัดจำแนกอยู่ในจำพวกเซรามิกนะครับ เครื่องจัดจำแนกอยู่ในประเภทเซรามิกได้แก่กระเบื้องนะครับ เครื่องปั้นดินเผานะครับ รวมไปถึงเครื่องใช้ต่างๆที่นำเอาหินเขี้ยวม้าหรือหินหนุมานนะครับ มาทำการสกัดนะครับรวมไปถึงแก้วด้วยนะครับนักเรียนครับก็จัดอยู่ในจำพวกเซรามิกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ประเภทที่3นะครับคือประเภทของโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งโพลิเมอร์ก็ประกอบไปด้วยวัสดุจำพวกไม้นะครับ เส้นใยสังเคราะห์ เส้นใยธรรมชาติ ยางนะครับ แล้วก็พลาสติกนะครับ อันนี้คือประเภทของวัสดุนะครับนักเรียนครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของความแข็งของวัสดุนะครับ ความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ความเหนียวไปแล้วนะครับ วันนี้นักเรียนครับเราจะมาทำการศึกษา และก็ทำการทดลองในเรื่องของสมบัติของวัสดุอีก 2 อย่างด้วยกันนะครับ คืออย่างที่ 1 เรื่องของการนำไฟฟ้า และอย่างที่ 2 การนำความร้อนนะครับนักเรียนครับการนำไฟฟ้าหมายถึงวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านครับ วันนี้คุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังแบบสั้นๆนะครับนักเรียนจะได้เกิดความเข้าใจ ส่วนนักเรียนคนใดที่อยากที่จะศึกษาเพิ่มเติม ก็สามารถศึกษาค้นคว้าได้จากในหนังสือนะครับนักเรียนครับการนำไฟฟ้านะครับก็หมายถึงวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนั่นเองนะครับ ซึ่งในเรื่องของระบบการนำไฟฟ้านั้น เราจะพบเจออยู่2คำด้วยกันนะครับ คือคำที่1คือตัวนำไฟฟ้านะครับ ถ้าเราขึ้นคำว่าตัวนำไฟฟ้า คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ กับตัวที่2ที่เราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะครับคำว่าฉนวนไฟฟ้าคือตัวที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ แล้วก็สมบัติตัวสุดท้ายนะครับ คือเรื่องของการนำความร้อนนะครับ วันนี้เราจะเรียน2เรื่องเลยนะครับ ตัวสุดท้ายคือเรื่องของการนำความร้อน การนำความร้อนก็หมายถึงวัสดุที่ยอมให้ ความร้อนไหลผ่านครับเห็นไหมครับนักเรียนครับมันมีความคล้องกันระหว่างตัวนำไฟฟ้ากับตัวนำความร้อนนะครับมันเปลี่ยนกันเพียงแค่ยอมให้ไฟฟ้าไหลผ่านกับยอมให้ความร้อนไหลผ่านเท่านั้นเองนะครับซึ่งวัสดุที่นำความร้อนนั้นก็จะเจออยู่2ลักษณะด้วยกันคือตัวนำความร้อนกับฉนวนความร้อนเช่นเดียวกันกับตัวนำไฟฟ้ากับฉนวนไฟฟ้าครับคำว่าตัวนำก็คือตัวที่ยอมให้ความร้อนไหลผ่านไปได้จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งนะครับส่วนคำว่าฉนวนความร้อนก็ตัวที่ไม่ยอมให้ความร้อนสามารถไหลผ่านไปได้นั่นเองนักเรียนครับวันนี้เราจะมาทำการศึกษาค้นคว้านะครับทำการทดลองเล็กน้อยนะครับเพื่อเราจะได้ทำการสังเกตนะครับแล้วก็จะได้เรียนรู้ว่าวัสดุประเภทใดบ้างนะครับที่มันสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นตัวนำไฟฟ้าได้นะครับวันนี้คุณครูออกแบบการทดลองมาโดยกำหนดให้มีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับวัสดุที่ทำจากยางนะครับวัสดุที่ทำจากเชือกวัสดุที่ทำจากไม้ วัสดุที่ทำจากพลาสติกนะครับวัสดุที่เป็นกระดาษแล้วก็วัสดุที่ทำมาจากโลหะหรือว่าเป็นประเภทโลหะนะครับวันนี้คุณครูก็จะมีแผงวงจรไฟฟ้านะครับในแผงวงจรไฟฟ้าของคุณครูเนี่ยเราเรียกว่าแผงวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับคำว่าแผงวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายจะประกอบไปด้วย อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับในที่นี้คือหลอดไฟนะครับแล้วก็สายไฟแล้วก็เซลล์ไฟฟ้า นะครับสามอย่างนี้เราเรียกว่าการต่อไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับนักเรียนครับ เราจะเห็นว่าทางเส้นสีแดงนะครับซึ่งเป็นเส้นทางบวกนะครับมันจะมีรอยขาดจากกันอยู่ในช่วงนี้นะครับซึ่งถ้าเรานำวัสดุที่คุณครูเตรียมมาจากด้านบนนะครับมาต่อเข้ากับจุดวงจรที่ขาดไปนะครับ แล้วถ้าหากเราต่อลงไปแล้ว ไฟสามารถติดหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าสามารถใช้งานได้แสดงว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นแสดงว่าวัตถุนั้นเป็นวัสดุที่จัดอยู่ในจำพวกตัวนำไฟฟ้านะครับเราจะมาเริ่มทดลองกันเลยนะครับนักเรียนครับตัวที่หนึ่งเลยนะครับเราใช้ยางนะครับอันในมือครูนี้ก็เป็นยางลบนะครับถ้าเราพูดถึงยางยางเป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติก็คือต้นยางพารานะครับเพราะฉะนั้นแล้ววัสดุประเภทของยางเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่คล้ายๆกันหรือว่าเหมือนๆกันนะครับคุณครูใช้ยางลบก้อนนี้นะครับทับไประหว่างเส้นสายไฟสองเส้น นะครับนักเรียน เห็นหรือเปล่า นะครับเมื่อคุณครูทับไปแล้วนะครับสิ่งที่ปรากฏก็คือดวงไฟ ไม่ติดนะครับเมื่อดวงไฟไม่สว่างหรือดวงไฟไม่ติดนั้นก็หมายถึงว่ายางลบก้อนนี้นั้นเป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะครับเดี๋ยวคุณครูจะติ๊กเลยนะครับ อันนี้นะครับจัดเป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะครับยางลบนะครับต่อไปครับอย่างที่2นะครับคือเชือกนะครับเชือกวัสดุที่เป็นประเภทของพวกพลาสติกนะครับแต่เราเรียกว่าเชือกนะครับเชือกตัวนี้นะครับนักเรียนเมื่อเรานำมาทาบกับวงจรไฟฟ้าเห็นไหมครับ ดวงไฟก็ไม่สว่างเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราทาบไปแล้วดวงไฟไม่สว่างเพราะฉะนั้น วัสดุที่เราเรียกว่าเชือกหรือว่าพลาสติกเส้นนี้นะครับมันก็เป็นจัดอยู่ในจำพวกที่ไม่นำไฟฟ้านะครับ ต่อไปนะครับไม้นะครับคุณครูใช้วัสดุประเภทไม้เข้าไปต่อในวงจรไฟฟ้าหน้าไปแบบนี้นะครับ ดวงไฟก็ยังไม่สว่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าวัสดุจำพวกไม้ก็เป็นวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะครับ ต่อไปนะครับวัสดุจำพวกพลาสติกอีกอย่างหนึ่งอีกชนิดหนึ่งก็คือหลอดลมนะครับหลอดลมโรงเรียนเรานี่เองนะครับเราลองใช้หลอดลมตัวนี้ทาบไปกับระบบกระแสไฟฟ้า เห็นไหมครับดวงไฟก็ไม่สว่างนะครับดวงไฟก็ไม่ติดเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ติดนะครับก็เล็กลงไปว่าไม่ติดนะครับต่อไปนะครับเป็นจำพวกกระดาษนะครับกระดาษนี้ก็เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับเราได้มาจากต้นไม้นะครับเรานำผิวของต้นไม้เยื่อต้นไม้มาผ่านกระบวนการต่างๆจนได้เป็นกระดาษนะครับเราใช้กระดาษทาบไปกับวงจรไฟฟ้า ดวงไฟก็ยังคงไม่สว่างนะครับไม่ติดนะครับ กระดาษนะครับต่อไปนะครับโลหะในที่นี้นะครับคุณครูนำวัสดุประเภทโลหะหรือว่าตระกูลโลหะมา2ชนิดด้วยกันนะครับชนิดที่1คือประเภทขดลวดนะครับก็เป็นเข็มกลัดนะครับก็จัดอยู่ในประเภทขดลวดนะครับแล้วก็โลหะชนิดที่2นะครับ เป็นทองแดงนะครับก็จัดอยู่ในตระกูลโลหะเช่นเดียวกันนะครับคุณครูทำการเอาโลหะชนิดแรกนะครับ ทาบไปนะครับผลปรากฏว่าเมื่อเราทาบลงไปที่รอยต่อนะครับ เกิดระบบกระแสไฟนะครับไฟติดนะครับหรือว่าดวงไฟสว่างนะครับอันนี้จัดเป็นอยู่ในเรื่องของตัวนำไฟฟ้าหรือว่าการนำไฟฟ้านะครับไฟติดนะครับในเรื่องของโลหะชนิดแรกนะครับดูโลหะชนิดที่2นะครับนักเรียนครับยังคงอยู่ในตระกูลของโลหะนะครับคุณครูนำไปต่อกัน ดวงไฟก็สว่างเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนครับ ทั้งทองแดงนะครับกับลวดหรือว่าเส้นเหล็กเล็กๆตัวนี้นะครับ ในตระกูลของโลหะจึงจัดว่าเป็นตระกูลที่สามารถมีความสามารถในการเป็นตัวนำไฟฟ้า ทางด้านนี้นะครับที่ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ตรงนี้เราเรียกมันว่าฉนวนไฟฟ้านะครับส่วนด้านที่นำไฟฟ้า เราเรียกมันว่าตัวนำไฟฟ้าครับนักเรียนครับยังมีอีก2สิ่งนะครับที่คุณครูอยากจะอธิบายให้นักเรียนได้ฟังก็คือในเรื่องของ น้ำหรือว่าของเหลวนะครับน้ำหรือของเหลวเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนมือเปียกน้ำหรือว่ามือของนักเรียนมีความชื้นมากๆเวลานักเรียนจับปลั๊กหรือนักเรียนทำงานเกี่ยวกับกระแสไฟนักเรียนต้องระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับเพราะมันสามารถที่จะทำการดูดนักเรียนเป็นอันตรายนะครับถึงแก่ชีวิตได้เช่นกันนะครับอย่างที่สองก็คือไส้ดินสอนะครับไส้ดินสอของเราเนี่ยก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับที่จัดอยู่ในจำพวกตัวนำไฟฟ้าสามารถดูดเราได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าไส้ดินสอเนี่ยทำจากแร่ชนิดหนึ่งครับเราเรียกว่าแร่แกรไฟต์นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นสมบัติในเรื่องของการนำไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนักเรียนครับผ่านไปเกี่ยวกับเรื่องของตัวนำไฟฟ้า นะครับต่อไปนะครับนักเรียนครับ การนำความร้อน <coughs> วันนี้คุณครูจะสอน2เรื่องควบไปเลยนะครับเพราะต้องการที่จะให้จบบทนี้นะครับในเรื่องของตัวนำความร้อนนะครับตัวนำความร้อนนั้นวันนี้คุณครูก็มีการทดลองมานะครับโดยที่คุณครูจะมีโลหะนะครับซึ่งในมือครูนี้เป็นทองแดงนะครับการนำความร้อนก็คือการที่ความร้อนสามารถทำการถ่ายโอนจากจุดหนึ่งมาสู่อีกจุดหนึ่งได้ นะครับการนำความร้อนนะครับคือการถ่ายโอนความร้อน จากจุดกำเนิดความร้อนไปสู่อีกจุดหนึ่งนะครับคุณครูจะทำการจุดเทียนไขนะครับ ลงไปนะครับเมื่อเทียนไขติดเรียบร้อยแล้วนักเรียนสังเกตเห็นได้ว่า ตามเส้นลวดหรือเส้นขดลวดทองแดงตรงนี้นะครับตามเส้นลวดทองแดงจะประกอบไปด้วยหยดน้ำตาเทียนที่คุณครูหยดเอาไว้เป็นจุดๆนะครับเมื่อคุณครูนำปลายของลวดทองแดงมาทำการจ่อไปที่เทียนนะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับเมื่อเวลาผ่านเลยไป เราจะเห็นได้ว่า จะมีน้ำตาเทียนแต่ละจุดนะครับที่ครูได้ทำการมาร์กไว้แต่ต้นจะเริ่มหยดไปจะเริ่มตกลงไปนะครับ เห็นไหมครับ จะเริ่มไหลรวมกันแล้วก็ตกลงไป นะครับอันนี้คือจากจุดกำเนิดความร้อนจากจุดตรงปลายเทียนนะครับความร้อนจะวิ่งตามเส้นลวดทองแดงเข้าสู่ปลายของเส้นลวดทองแดงด้านหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการนำความร้อนนะครับเป็นสมบัติการนำความร้อนซึ่งสมบัติเห็นไหมครับหมดแล้วนะครับซึ่งสมบัติด้านการนำความร้อนนี่เองนักเรียนครับมันเป็นสมบัติชนิดเดียวกันกับการนำไฟฟ้านะครับโดยใช้หลักการในการถ่ายโอนจากจุดหนึ่งสู่จุดหนึ่งนักเรียนครับทีนี้เราลองมาดู อุปกรณ์ที่ต้องใช้เกี่ยวกับความร้อนกันนะครับวันนี้คุณครูเตรียมกระทะนะครับนักเรียนที่บ้านนักเรียนคงจะมีกระทะนะครับกระทะนะครับบางจุดบางยี่ห้อ ต้องบอกว่าบางยี่ห้อเพราะบางยี่ห้อของกระทะก็ไม่มีลักษณะมือจับแบบนี้นะครับสิ่งที่คุณครูจะชี้ให้นักเรียนได้เห็นคือมือจับกระทะ <coughs> กับตัวกระทะ นะครับตัวกระทะทำมาจากวัสดุที่เป็นโลหะซึ่งมีความสามารถในการนำความร้อนนะครับแต่ในขณะเดียวกันมือจับกระทะทำมาจากหินชนิดหนึ่งนะครับทำมาจากหินประเภทหนึ่งหรือบางอันหรือบางตัวของกระทะก็ทำมาจากพลาสติกอย่างหนานะครับแต่ทำจากพลาสติกนั้นประสิทธิภาพการทนความร้อนค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่ากับการใช้หินมาเคลือบนะครับเห็นไหมครับจะมีมือจับกระทะตรงนี้เราเรียกว่าฉนวนความร้อนที่มือคุณครูจับนะครับส่วนตัวกระทะเราเรียกว่าตัวนำความร้อนนะครับรวมไปถึงทัพพีจะหลิวต่างๆนะครับตรงด้ามลักษณะของด้ามก็จะเป็นวัสดุที่ เป็นฉนวนความร้อนคือไม่ยอมให้ความร้อนไหลผ่านเมื่อความร้อนเดินทางจากแผ่นโลหะนะครับลงมาจะมาถึงมือเรานะครับก็จะถูกสกัดกั้นด้วยวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อนซะก่อนทำให้มือเราไม่ร้อนนะครับเมื่อจับวัสดุเหล่านี้นะครับแล้วก็ยังมีหม้อมือจับแบบนี้เห็นไหมครับที่ปลายหม้อก็จะมีวัสดุป้องกันความร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างในมือครูเป็นทัพพีไม้เลยนะครับอันนี้คือป้องกันในเรื่องของความร้อนเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวฉนวนความร้อนเพราะไม้เป็นวัสดุที่ไม่นำความร้อนอยู่แล้ว นักเรียนครับถ้านักเรียนทำการสังเกตเห็นจากการทดลองของเรานะครับที่เป็นผ่านมานะครับนักเรียนจะเห็นว่า วัสดุที่จัดอยู่ในจำพวกของโลหะจะมีสมบัติมากมายหลายประการเลยนะครับสิ่งที่โลหะไม่มีเพียงแค่อย่างเดียวคือสมบัติเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับ โลหะมีความแข็งนะครับโลหะมีความเหนียวนะครับโลหะสามารถนำความร้อนได้โลหะสามารถนำไฟฟ้าได้นะครับแต่โลหะไม่มีความสามารถในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับนักเรียนครับคุณครูสรุปได้เลยนะครับว่า สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ วัสดุชนิดใดก็แล้วแต่นั่นเองครับที่มันสามารถนำไฟฟ้าได้ มันจะสามารถนำความร้อนได้ด้วยปริยายนะครับ วัสดุใดที่มันสามารถนำความร้อนได้ มันก็จะเป็นวัสดุที่สามารถนำไฟฟ้าได้เช่นกันนะครับนักเรียนครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้ทบทวนนะครับ อย่างน้อยๆคนละ2 ครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งแบบฝึกหัดท้ายบทของบทนี้ไปนะครับนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดส่งด้วยนะครับ แล้วก็นักเรียนครับตั้งใจเรียนในทุกๆรายวิชานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับนักเรียนก็ป้องกันตัวเองให้ดีแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ วันนี้คุณครู Sun Ti ก็สวัสดีครับ